บ้านสวนหนองนาโคกความสว่างจำเป็นมากๆครับโดยเฉพาะทางเข้าสวนนะครับต้องสว่างค้างตลอดคืนไฟสวมเสาตัวเก่าเริ่มพังแล้วนะครับหน้าโคมเหลืองบางช่องไม่ติดแล้วและที่สำคัญเลยไม่ถึงเช้านะครับต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้โดยด่วนนะครับผมเลยสั่งไฟสวมเสาแบรนด์ modisolar มาตัวนี้เป็นไฟสวมเสา4ด้านนะครับ200 วัตต์แบตเตอรี่ 10,000 ขนาดเสา2นิ้วครึ่งสามารถใช้เสา2นิ้วแบบหนาได้มีชุดน็อตต่างๆให้ครบนะครับอย่าลืมกดปุ่มสีเขียวทุกครั้งก่อนติดตั้งเพื่อเป็นการเปิดระบบยกไฟสวมเสาตัวเก่าออกมาถอดนะครับผมตัวเก่าจะไม่มีชุดน็อตให้แบบนี้นะครับต้องต่อตะปูเอาซึ่งติดตั้งตอนนั้นค่อนข้างลำบากมากนะครับตัวใหม่ง่ายๆเลยมีตัวน็อตมาให้3ด้านพร้อมตัวสกรูหกเหลี่ยมหมุนเข้าแบบนี้ได้ง่ายๆครับผมเลือกตัว3แสงตัวนี้มีรีโมทให้ด้วยเปิดปิดออโต้สว่างค้างถึงเช้า12ชั่วโมงแผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่นะครับผมโดนแสงแดดประมาณ 6-8 ชั่วโมงก็สามารถใช้งานได้ยันเช้าเลยย้ำดังๆรอบ2อย่าลืมกดปุ่มสีเขียวใต้โคมนะครับกดครั้งแรกครั้งเดียวไฟจะกระพริบแบบนี้คือเสร็จสมบูรณ์แล้วมาชมแสงสว่างยามค่ำคืนนะครับผมเลือกเป็นตัว3แสงเนาะแสงขาวแสงเหลืองแสงคู่ลดแสงเพิ่มแสงได้เปลี่ยนสีเปลี่ยนแสงผ่านรีโมทนะครับผมความสูงของเสาในคลิปนี้ประมาณ2เมตรคุณพี่สามารถติดตั้งสูงได้ถึง3เมตรหรือ3เมตร50ได้เลยนะครับผมพี่คนไหนอยากได้ไฟสวมเสาโซลาร์เซลล์ไปติดตั้งบริเวณหน้าสวนหน้าบ้านหรือทางเข้าไร่เข้านาสามารถกดสั่งซื้อตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายมือได้เลยครับผม